สวัสดีครับวันนี้เราชาว อาร์ ซี นะครับ วันนี้นะฮะเรามีรถบังคับ ใหม่นะฮะเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ four wheel นะฮะ เป็นขนาดสเกลหนึ่งทับสิบสองนะครับ ค่ายใหม่นะ King Do นะฮะ บริษัทใหม่ค่ายใหม่นะครับรุ่นนี้คือรุ่น S-TRACK นะครับ เป็นรถบังคับมาพร้อมรีโมทดิจิตอลนะฮะ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์หน้าตาแบบนี้นะครับนะฮะ แบบนี้นะครับ มาพร้อมแบต LiPo นะฮะ เจ็ดจุดสี่ โวลต์นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะเป็นแบต LiPo ชนิดแข็งนะครับแบบนี้นะฮะแถมถ่านรีโมทสี่ก้อนนะครับ สอง เอ นะฮะพร้อมอะแดปเตอร์ชาร์จไฟบ้านนะครับ ตัวนี้นะฮะ balance เซลล์สองเซลล์นะฮะก็ตัวรถนะครับมีระบบ อ่าเขาเรียกว่าปีกนกหน้าหลังนะฮะ ปีกนกด้านหลังมีโช้คด้านหลังหน้าหลังนะฮะ นะครับตัวนี้นะครับเป็นรถราคาประหยัดนะครับพร้อมใช้งานน่าเล่นมากๆครับนะฮะตัวนี้นะครับ เลี้ยวเลี้ยวด้วยระบบ servo นะฮะ นี่นะครับ เลี้ยว servo นะฮะ ยางนี้เป็นยางหนึบนะครับเป็นยางอ่าเอาไว้ลุยทางฝุ่นนะฮะ ล้อโตแบบนี้นะฮะเป็นขนาดสเกลหนึ่งทับสิบสองนะมีขนาด อ่าความยาวของตัวรถอยู่ที่สามสิบสามเซนนะฮะประมาณสามสิบสามเซนนะฮะ กว้างอยู่ที่ประมาณยี่สิบแปดเซนนะฮะ ยี่สิบแปดเซนติเมตรนะครับนะฮะ ตัวนี้นะครับ นะมีฟังก์ชัน อ่า ตัวนี้ฟังก์ชันต่างๆในแพ็กเกจก็บอกมานะฮะก็ มีขนาด ตัวรถแล้วก็เป็นมอเตอร์ ขนาด สองพัน สองหมื่นห้าพัน อาร์ พี เอ็ม นะเป็นมอเตอร์ boost boost มอเตอร์นะฮะ เป็นมอเตอร์สเปคสามแปดศูนย์นะครับนี้นะฮะราคาเพียงพันกว่าบาทนะครับราคาประหยัดนะ ก็เหมาะ กับผู้เล่นที่งบประมาณไม่มากแต่ได้สินค้าที่ครบบูครบสมบูรณ์นะ เป็นแบต LiPo ด้วยนะครับไม่ใช่แบตธรรมดานะฮะ แถมแบต LiPo พร้อมเลยพร้อมใช้งานนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาสาธิตการใช้งานเบื้องต้นในในห้องแคบๆแบบนี้นะครับ ครับผมฮะตอนนี้เราได้ติดตั้งแบตเตอรี่เข้าไปที่ใต้ท้องรถนะฮะเป็นแบต LiPo ที่เรานำเสนอเมื่อกี้เนี่ยที่เขาแถมมากับตัวรถนะฮะเป็น อ่าเป็นแบต LiPo เจ็ดจุดสี่ โวลต์ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับตอนนี้เราได้เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ นะเปิดสวิตช์ เรียบร้อยนะฮะหน้าจอตัวนี้ก็จะมีระบบ ต่างๆนะมีการตั้ง trim นะ trim อ่า trim ซ้าย trim ขวา ถ้ารถเราเสียศูนย์เราก็สามารถตั้งตรงนี้ได้นะฮะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตรงนี้ trim นะนะครับ อ่าตัวนี้นะฮะ เป็นระบบด้วย servo นะเดี๋ยวเรา test servo กันนะครับ นะครับเป็น เป็นระบบ servo นะฮะเลี้ยวตามมือนะครับ นี่นะฮะ นะครับ เราจะลองวิ่งกันนะครับ สวัสดีครับนี่เราจะมาสาธิตการเล่นรถบังคับ รุ่น S-TRACK กันนะฮะ เป็นขนาดหนึ่งทับสิบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับตัวนี้เป็นระบบรีโมท สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ เร่งเลี้ยวตามมือนะครับตัวนี้เป็นระบบดิจิตอลครับ นะเรามาดูกันนะฮะ ตัวนี้สามารถ slow ได้นะครับค่อยๆเดินได้นะฮะ นะเราจะเปิด ปิดก่อน เปิดตัวรถก่อนนะครับ นะฮะแล้วก็ เปิดรีโมทครับ ครับโอเคครับ เลี้ยวตามมือนะฮะดิจิตอลนะครับ สามารถ slow ได้แล้วก็มีระบบเบรกและถอยหลังนะไปสามจังหวะนะครับ นี่ครับ slow ได้นะฮะ slow ได้ แรงมากครับ สามารถ slow ได้นะครับ ตัวปิด
จะไม่
ตัวนะ ครับผมจากการทดสอบเล่นนะฮะรุ่นนี้ก็เป็นรถบังคับที่ราคาประหยัดแล้วก็คุ้มค่ากับอ่าคุณภาพมากๆนะครับตรงนี้นะฮะ ขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์ wheel นะฮะเป็นระบบโช้คอัพอัตโนมัตินะฮะโช้คอัพ เป็นระบบปีกนกหน้าหลังนะครับตัวนี้นะฮะ ครับ เป็นล้อยางหนึบนะฮะ ยางหนึบนะครับรีโมท สองจุดสี่ แบบนี้นะฮะ เลี้ยวเร่งตามมือนะครับ ตัวนี้นะเป็นแบต LiPo เจ็ดจุดสี่ โวลต์นะครับเรื่องความแรงไม่ต้องพูดถึงนะฮะแรงทน ครับอายุอายุการใช้งานยาวนานครับ นะฮะ ก็ได้นำอีกหนึ่งสินค้าหนึ่งผลงานครับ อาร์ ซี บุรพานะ ไทยมาร์เก็ตทอย ดอท คอม นะครับ นะฮะโทรสั่งซื้อนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สี่ สี่ แปด สี่ เจ็ด สี่ นะครับ